COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่11ข้อ1ถึง16แต่ผมจะอ่านในข้อที่1ถึงข้อที่4แล้วจะอธิบายให้กับทุกคนฟังนะครับ มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังป่วยอยู่ที่เบธานีซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มารีและมาธาพี่สาวของนางอยู่นั้น มารีคนนี้คือหญิงที่เอาน้ำมันหอมชโลมพระองค์และเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์ ลาซารัสน้องชายของนางกำลังป่วยอยู่ ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงส่งข่าวไปทูลพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ แต่เมื่อพระเยซูทรงได้ยินพระองค์ตรัสว่าโรคนี้จะไม่ถึงตายแต่เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้า เพื่อให้บุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพราะโรคนี้ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นั้นเราสังเกตว่าเรื่องราวนี้เนี่ย นะครับเป็นเรื่องราวที่ พระเยซูคริสต์เนี่ยได้ ทรงรักษาลาซารัส ที่ป่วยอยู่และตายไป และพระองค์ทรงให้ลาซารัสฟื้นจากความตาย ซึ่งเราทุกคนก็คงเคยได้ยินเรื่องนี้ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ แต่ผมอยากจะมีโอกาสได้ให้เรามาเฝ้าเดี่ยววันนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือ แท้จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นมาอย่างไรนะครับและก็ เราก็ไม่เพียงแค่เราเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูกระทำในตอนนี้เท่านั้นแต่เราเห็น อะไรบ้างในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ในพระวจนะตอนนี้นั่นเองเนี่ยนะครับ เราเห็นว่า พระเยซูเนี่ยทรงรักมาธามารีและลาซารัสอย่างมาก ถ้าดูในบริบทตอนนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นเรื่องเล่าเป็น narrative ว่า มีสาวกที่พระเยซูทรงรักเนี่ย ชื่อลาซารัส และป่วยอยู่ และมาธามารีนั้น ก็เป็นพี่สาวของลาซารัส เมื่อลาซารัสป่วยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของในช่วงเวลานั้นเนี่ยการป่วยเป็นเรื่องปกติเพราะว่าการแพทย์หรือว่าการรักษาในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้ดี และคนที่ป่วยที่เป็นโรคที่รุนแรงส่วนใหญ่ก็จะตายไปนะครับในเวลาที่อายุอย่างน้อยๆเลยนะครับ ถ้าเรานึกถึงภาพนะครับในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราก็จะเห็นเลยว่าลาซารัสคงยังอายุไม่มากนัก และในขณะที่มารีได้ส่งข่าวไปหาพระเยซูเนี่ยมารีใช้คำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือมารีเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ถ้าพระเยซูเสด็จมา รักษาลาซารัส แน่นอนลาซารัสย่อมต้องหายแน่นั่นคือความเชื่อของมารีและมาธา แต่ในขณะที่มารีส่งข่าวไปนั้นเองเนี่ยพระเยซูกำลังเดินทางไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยทางภูมิประเทศเนี่ยอยู่ไกลจากเบธานีที่ลาซารัสอยู่ป่วยอยู่ ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ2วัน นะครับ ซึ่งในพระวจนะของพระเจ้านี้ได้เห็นว่า ลาซารัสเนี่ย นะครับ อาจจะป่วยหนักมากๆและวันที่ผู้ส่งข่าวเดินทางไปถึงพระเยซูเนี่ย ใช้เวลา2วันเนี่ยเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ในเวลานั้นนะครับ ซึ่งเราเห็นได้ว่าพระเยซูทรงรู้ดีแต่พระองค์บอกในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ว่าให้รออีก2วัน เราจะเดินทาง ไปเยี่ยมลาซารัสที่เบธานีซึ่งอยู่ในยูเดียนะครับซึ่งรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย อาจจะใช้เวลาถึง4วันด้วยกันพระเยซูรอ2วันเดินทางอีก2วัน ก็คงจะไปถึง อาจจะ3วันครึ่งก็ได้หรือ4วันก็ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ทำไมพระเยซูไม่เร่งรีบเดินทางไปอย่างรวดเร็ว ทำไมต้องรอ2วัน พระเยซูตั้งใจไปสายหรือไม่ เพื่อจะไม่ทันการหรือไม่นะครับมีบางคน ที่เป็นนักเทศบอกว่า หัวข้อนี้คือตั้งใจไปสาย <laughs> นะครับผมเคยฟังนะครับซึ่งในความคิดของผมเนี่ยผมมองว่า แน่นอนพระเยซูตั้งใจที่จะ เดินทางรออีก2วันเนี่ย แต่พระองค์ไม่ได้ตั้งใจไปสายนะครับพระองค์มีเหตุผลมากกว่านั้น เหตุผลของพระเยซูคริสต์คืออะไรครับถ้าเราดูในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นั้นเราเห็นว่า ลาซารัสนั้นเนี่ย ไม่ได้แค่ป่วยอยู่แต่เขาอาจจะจากไปแล้วในเวลานั้น และพระเยซูก็อะไรครับดูว่าการเดินทางที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมของพระองค์นั้นคือต้องการให้ไม่ต้องการให้พวกยิวคอยจับผิดพระองค์ และไม่ต้องการให้คนได้ มาหาเรื่องพระองค์ ในเรื่องของการฟื้นจากความตายและ เวลานั้นเนี่ยพระเยซูเองก็รู้ว่าแม้ลาซารัสจะจากไปแล้วก็ตามแต่พระองค์มีฤทธิ์อำนาจ ที่จะช่วยได้ นะครับ เราไม่เห็นว่า พระเยซูทำแบบลาซารัสกับคนทุกคนในเวลานั้น พระเยซูเรียกลาซารัสออกมาจากอุโมงค์ได้ แล้วพระองค์ในเวลาออกมาในอุโมงค์อาจจะมีหลายคนที่อยู่ที่นั่นหลายศพที่อยู่ที่นั่น แต่พระเยซูเจาะจงเรียกลาซารัสออกมา เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูกำลังสำแดงหมายสำคัญการอัศจรรย์ ที่ชัดเจน พระธรรมยอห์นเนี่ยคล้ายๆกับพระธรรมอพยพก็คือว่า เป็นพระธรรมที่ชี้ให้เห็นสองด้านด้วยกันด้านหนึ่งคือหมายสำคัญและการอัศจรรย์ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า อันที่สองก็คือว่าชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และมีอำนาจในการพิพากษาความบาปและความตาย ในโลกนี้ ดังนั้นเองเนี่ยเมื่อเราดูในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราเห็นว่าพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้กำลังชี้ให้เราเห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างชัดเจน พระเยซูบอกว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์นั้น เป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะเหนือความบาปความตายได้ การสำแดงของพระองค์ในเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากที่สุดเรื่องหนึ่งในพระคัมภีร์ว่า พระเยซูที่เราเชื่อนั้น จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และรับเราไปอยู่กับพระองค์ และเราจะฟื้นขึ้นจากความตายในวันหนึ่งนะครับ นั่นคือ เนื้อเรื่องนะครับทีนี้เรื่องในตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เราก็พบว่า พระเยซูเนี่ยนะครับได้ พูดอย่างชัดเจนว่าลาซารัสตายแล้วในข้อที่14แล้วก็ พระเยซูเนี่ยก็ชี้ให้ลาซารัสเห็นสาวกของพระองค์เห็นว่าการที่พระองค์พูดอย่างนั้นเนี่ยพระองค์พูดอย่างชัดเจนว่า ใครก็ตามที่เดินกับพระองค์เนี่ย จะไม่ต้องเดินในความมืดหรือความตายอีกเลย แต่จะเดินในความสว่างของพระเจ้า เดินในความสว่างของพระเจ้า ดังนั้นการชี้ให้เห็นว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าในตอนนี้เนี่ย ก็เป็นบริบทที่สำคัญที่สุดนะครับเช่นเดียวกันเอาละครับผมจะไปถึงเรื่องของภาคปฏิบัติ จากเรื่องของลาซารัสเนี่ยในภาคปฏิบัติในแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับ เราทุกคนนะครับ จะมีประสบการณ์ฟื้นจากความตายเหมือนกับลาซารัสอย่างแน่นอนในวันที่ พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง เพื่อจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา ดังนั้นนะครับวันนี้เราทุกคนเนี่ยอาจจะไม่มีประสบการณ์แบบลาซารัสในโลกนี้ ลาซารัสเนี่ยจริงๆแล้วเขาฟื้นจากความตายก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ตายอีกนะวันหนึ่งเขาก็ตายไป แล้ววันหนึ่งลาซารัสก็ฟื้นอีก แต่จะฟื้นเพื่อรับชีวิตนิรันดร์ เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน วันหนึ่งเราจะฟื้นจากความตายเพื่อรับชีวิตนิรันดร์ ดังนั้นหลักข้อเชื่อเรื่องการฟื้นจากความตายเป็นหลักข้อเชื่อที่สำคัญที่สุดของคริสเตียน อาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าเรื่องการฟื้นจากความตายไม่เป็นจริง ชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่น่าเวทนาสงสารมากที่สุดเพราะหลอกตัวเอง แต่ขอบพระคุณพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแท้และฟื้นจากความตาย และสามารถให้เราฟื้นจากความตายในวันหนึ่งเมื่อเราจากโลกนี้ไปวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระคัมภีร์บอกว่าทุกหัวเข่า จะกราบลงทุกลิ้นจะสารภาพว่าพระเยซูเท่านั้นทรงเป็นพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ขอให้เรา ยึดหลักข้อเชื่อนี้ให้ชัดเจนนะครับหลักข้อเชื่อชัดเจนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระเยซู จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเพื่อจะช่วยเราฟื้นจากความตายในวันสุดท้ายแห่งชีวิตของเรา นะครับ และส่งผลนะครับให้เราวางใจพระเจ้าในวันนี้ด้วย ส่งผลให้เราวางใจพระเจ้าในวันนี้ด้วยนะครับ ประการที่สอง เรื่องนี้นะครับชี้เราเห็นว่าเราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยที่ไม่สมบูรณ์ มีความเจ็บป่วยมีความทุกข์ พระเยซู อยู่ที่ไหนเวลาเราทุกข์บางทีเราก็คิดถึงพระองค์เราโอ้พระองค์เมื่อไหร่พระองค์จะมาช่วยเราสักทีนึง นะครับ แต่ในขณะที่โลกนี้ไม่สมบูรณ์เนี่ย พระเยซูสัญญาว่าพระองค์ทรงรักเราอยู่ใกล้เรา ในทุกสถานการณ์เสมอ บางทีมารีกับมาธาเนี่ย อาจจะคิดว่าทำไมพระเยซูไม่มาในเวลาที่เขาต้องการ แต่เราพบว่าแม้ว่าในความคิดของมารีมาธาเป็นอย่างนั้น แต่ทุกสถานการณ์พระเยซูทรงควบคุมอยู่ นะครับ ประการที่3ก็คือ บางครั้งพระเยซูให้เรามีประสบการณ์หมายสำคัญและการอัศจรรย์ เพื่อเรา และคนมากมายจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และจะถวายเกียรติพระเจ้า ผ่านทางเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญในชีวิตที่พระเจ้าช่วย บางคนมาหาพระเจ้าเนี่ยรับการรักษาโรคอย่างเช่นผมเป็นต้นผมมาหาพระเจ้าเนี่ยรับการรักษาโรคปวดท้องให้หายทำให้ผมเชื่อพระเจ้า หรือผมมีเหตุการณ์มากมายในชีวิตในแต่ละช่วงที่สำคัญที่พระเจ้านำและพระเจ้าช่วย ทำให้เห็นว่าทุกหมายสำคัญทุกประสบการณ์การอัศจรรย์มีคุณค่าที่ชี้ให้เห็นว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแท้และพระองค์ทรงรักเรา นะครับ ประการที่4คือเวลาของพระเจ้า ไม่เคยมาสาย เวลาของพระเจ้าไม่เคยมาสาย เวลาของพระเจ้าในเวลาที่เราอาจจะคิดไม่ถึง แต่ไม่เคยมาสาย และเป็นเวลาที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด แท้จริงแล้วพระองค์มาทันเวลาเสมอ เมื่อผมนึกย้อนกลับไปว่า พระเยซูมาทันเวลาเนี่ย มีหลายเหตุการณ์ในชีวิตที่เราคิดว่าโอ้พระองค์ทำไมพระองค์มาช่วยในเวลานี้มันไม่ทันหรือถ้าพระองค์ไม่ช่วยในเวลานี้เราจะตายแน่เราลำบากแน่ แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆพระองค์มาช่วยทันเวลา พระองค์ได้จัดเตรียม ทุกอย่างให้เหมาะกับเวลาของพระองค์และเหมาะกับเวลาที่ เราจะได้รับสิ่งนั้น หรือว่าสิ่งที่เราเป็นปัญหารับการแก้ไข บางทีเราไม่รู้เราไปสอบเราไปเรียนอะไรบางอย่างเราคิดว่าต้องเป็นเวลานั้นเวลานี้แต่พระเจ้าบอกรออีกหน่อยหนึ่ง รออีกหน่อยหนึ่ง เราจะเสด็จมาเยี่ยมเยียน และบางทีเมื่อรออีกหน่อยหนึ่งเราได้สิ่งที่ดีกว่าที่เราทูลขอซะอีก นั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับเหตุการณ์นี้ลาซารัส ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากับชีวิตของลาซารัสเอง ผมก็เชื่อว่าลาซารัสจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทิ้งพระเจ้า และก็จะติดตามพระเยซูไปตลอดชีวิตนะครับ เวลานี้เราจะมาอธิษฐานด้วยกันอย่างน้อย2หัวข้อด้วยกันครับ หัวข้อแรก ให้เราอธิษฐานที่เราจะวางใจในพระเจ้าในเวลาของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะวางใจในเวลาของพระเจ้า ให้เรามั่นใจ ในความเชื่อ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจ พระเยซูทรงฟื้นจากความตายแล้ว และวันหนึ่งพระเยซูเสด็จกลับมารับเราทั้งหลาย และเราจะมีประสบการณ์ในฟื้นขึ้นจากตายเหมือนอย่างพระองค์ในวันหนึ่งในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าเมตตาที่ปัญหาที่เราเผชิญในเวลานี้แม้ว่าเรื่องจะยากสักขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากแค่ไหนก็ตามแต่เรารู้ว่าพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่ช่วยได้และพระองค์จะ ช่วยเราเสมอพระองค์อยู่ใกล้เราเสมอความรักของพระเจ้าไม่เคยทิ้งเราไปไหนเราวางใจในพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าเอเมน พี่น้องครับให้เราอธิษฐานไปเรื่องหนึ่งคือ ให้คนมากมายเมื่อเขาเห็นการอัศจรรย์ ของพระเจ้าแล้วนั้นเนี่ย ขอให้เราตัดสินใจเชื่อและวางใจในพระเยซู อย่าลืมนะครับเคล็ดลับในการไปสวรรค์นั้นคือการเชื่อวางใจในพระเยซู ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในเวลานี้อธิษฐาน วันนี้ขอพระเจ้าเมตตาให้เราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เมื่อเราเห็นการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ และเราอาจจะมีประสบการณ์การอัศจรรย์ที่พระเจ้า ให้กับเรา อาจจะไม่เหมือนกับลาซารัส แต่เป็นความต้องการของเราเป็นนีดของเราเป็นสิ่งที่เราปรารถนาต่อพระเจ้าและพระเจ้าช่วยอาจจะเป็นการรักษาโรคอาจจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องการงานการเรียน หรือเรื่องอะไรก็ตามความสัมพันธ์ก็ตาม แต่เวลานี้ขอพระเจ้าเมตตาที่การอัศจรรย์จะไม่หยุดอยู่แค่การอัศจรรย์ แต่เราจะเชื่อและวางใจในพระเยซูและไปถึงพระเจ้า การอัศจรรย์หมายถึงเป็นเพียงป้ายชี้ทางเท่านั้น แต่เราจะไปหาพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของสวรรค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแท้ที่เราจะใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์ทุกๆวัน ในพระคุณและความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เจ้าของสวรรค์เจ้าของชีวิตมนุษย์ทุกชีวิต พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เป็นเจ้าของทุกลมหายใจ เราจึงเข้าเฝ้าพระองค์และดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์ตลอดไป ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าให้พรพี่น้องทุกคนครับ